สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยเรื่องคำสัมผัสคล้องจอง จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายคำสัมผัสคล้องจองได้อย่างถูกต้อง 2. บอกลักษณะของคำสัมผัสคล้องจองได้ 3. มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ โดยนักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอการสอนไว้ชั่วคราว จนกว่าจะทำแบบทดสอบเสร็จ เอาละค่ะ ครูอยากให้นักเรียนอ่านคำต่อไปนี้ และสังเกตคำให้ดี เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าคำว่าตา และคำว่ามา มีอะไรที่เหมือนกันอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ คำว่าตาและคำว่ามา มีสระอาเหมือนกัน ต่อไปคำว่า อีกา ตาดี สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ใช่ค่ะ มีสระอาเหมือนกัน ต่อไปคำว่า สีแดง แกงเผ็ด สิ่งที่เหมือนกันก็คือ สระแอ เหมือนกัน คำคล้องจอง หมายถึงคำที่ประสมด้วยสระเสียงเดียวกัน และมีพยัญชนะสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน พยัญชนะต้นต่างกัน วรรณยุกต์จะมีหรือไม่ก็ได้ คำคล้องจองอยู่ในบทร้อยกรอง เราจะเรียกว่า สัมผัส ลักษณะของคำคล้องจอง 1. คล้องจองสระ 2. คล้องจองสระและตัวสะกด คำคล้องจองหนึ่งพยางค์คือคำที่ออกเสียงครั้งเดียว มีเสียงสระเดียวกัน มีตัวสะกดเดียวกัน ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ อย่างเช่นคำว่า กลอน และคำว่า ขอน ใช้สระเดียวกันก็คือสระอ และใช้ตัวสะกดเดียวกันก็คือ นอหนู หรือแม่กนนั่นเอง คำคล้องจองสองพยางค์คือ พยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้า มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของคำหลังที่อยู่ถัดไป เช่นคำว่า ยินดี ปรีดา ปราโมทย์ คำว่าดีจะคล้องจองกับคำว่าปรี คำว่าดาจะคล้องจองกับคำว่าปรา ต่อไปครูมีเกมมาฝากนะคะ เป็นเกมหาคำคล้องจองง่ายๆ โดยให้นักเรียนอ่านกลุ่มคำแต่ละข้อ แล้วสังเกตว่าทุกคำเป็นคำคล้องจองกันหรือไม่ ถ้าใช่ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูก ถ้าไม่ใช่คำคล้องจองกันทั้งหมดให้ใส่เครื่องหมายผิด ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกมของเราไม่ยากเลยใช่ไหม เรามาดูเฉลยกันดีกว่าว่าที่นักเรียนตอบไปจะถูกหรือว่าผิด ข้อ 1 เรามาอ่านคำพร้อมกันก่อนนะคะ จะมีคำว่าเขียน เรียน เทียน เป็นคำคล้องจองใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ ข้อที่ 2 มีคำว่าแจว แมว แล้วก็แถว เป็นคำคล้องจองกันใช่หรือไม่คะ ใช่ค่ะ ข้อที่ 3 คำว่ารถ มด แล้วก็นก เป็นคำคล้องจองใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 คำว่าไหล คำว่าเหลือ คำว่าหลาย เป็นคำคล้องจองใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่นะคะ ต่อไปข้อ 5 คำว่าตาล หวาน หาร เป็นคำคล้องจองใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ ต่อไปข้อ 6 คำว่าปาก ตาก ยาก เป็นคำคล้องจอง ใช่ค่ะ ข้อที่ 7 คำว่าดาว สาว ลาว เป็นคำคล้องจองใช่หรือไม่คะ ใช่ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 8 คำว่าเหลือ เมื่อ เติม เป็นคำคล้องจองใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนฝึกเติมคำคล้องจอง โดยเราจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันอ่านคำเหล่านี้ มีคำว่า นกบิน กินปลา และให้นักเรียนเติมคำต่อไป นักเรียนจะต้องเติมคำต่อไปโดยใช้พยางค์หน้า ใช้สระอาเหมือนกับพยางค์หลังของคำข้างหน้าใช่ไหมคะลองคิดดูสิ เราจะเติมคำว่าอะไร อาจจะเป็นคำว่าหาของก็ได้นะคะ โดยคำที่คล้องจองกันก็จะได้แก่คำว่าบินกับคำว่ากิน และคำว่าปลาก็จะคล้องจองกับคำว่าหา ต่อไปคำว่าต้นไม้ และให้นักเรียนเติมคำและคำข้างหลังเป็นคำว่าตัวหนอนเราจะเติมคำว่าอะไรดี อาจจะเป็นคำว่าใบบัวนะคะ เพราะคำว่าใบจะคล้องจองกับคำว่า ไม้ และคำว่าบัวจะคล้องจองกับคำว่าตัว เพราะใช้สระเดียวกัน ต่อไปคำว่าดินสอ และให้เติมคำและคำข้างหลังเป็นคำว่าปลูกป่า นักเรียนจะต้องเติมคำที่พยางค์หน้าใช้สระอและพยางค์หลังใช้สระอู แล้วก็สะกดด้วยกอไก่มีคำว่าอะไรดีนะ อาจจะเป็นคำว่ารอลูกใช่ไหมคะ เพราะคำว่ารอก็จะคล้องจองกับคำว่าสอ และคำว่าลูกก็จะคล้องจองกับคำว่าปลูก และสุดท้ายคำว่าดีใจ และให้นักเรียนเติม และคำข้างหลังเป็นคำว่าเลี้ยวรถ เราจะเติมคำว่าอะไรดี ข้างหน้าเป็นสระไอ ข้างหลังเป็นสระเอีย สะกดด้วยวอแหวน อาจจะเป็นคำว่าไปเที่ยวก็ได้นะคะ เพราะคำว่าไปจะคล้องจองกับคำว่าใจ และคำว่าเที่ยวจะคล้องจองกับคำว่าเลี้ยว ต่อไปครูมีเพลงนะคะ เพลงคำคล้องจองมาฝากนักเรียน เดี๋ยวเราไปฟังเพลง จากครูกันเลยค่ะ
เพลงคำคล้องจอง คำที่มีสระเดียวกันสะกดเหมือนกันคำนั้นคล้องจองอ่านเขียนบทร้อยกลองอ่านเขียนบทร้อยกรองมีคำคล้องจองนั้นเป็นสำคัญ เช่นวันจันทร์นั้นฉันฝันคางคกตกไปในบ่อคุณพ่อก็ไฟในเตา คุณพ่อก็ไฟในเตาจำไว้พวกเรานี่คือคำคล้องจองจำไว้พวกเรานี่คือคำคล้องจอง คำที่มีสระเดียวกันสะกดเหมือนกันคำนั้นคล้องจองอ่านเขียนบทร้อยกรองอ่านเขียนบทร้อยกรองมีคำคล้องจองนั้นเป็นสำคัญ เช่น วันจันทร์นั้นฉันฝันคางคกตกไปในบ่อ คุณพ่อก่อไฟในเตา คุณพ่อก่อไฟในเตา จะไฟพวกเรานี่คือคำคล้องจอง จะไฟพวกเรานี่คือคำคล้องจอง
และก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ครูก็ขอฝากใบงาน 02 นะคะ ให้นักเรียนค้นหาความหมายของคำพ้องรูปคล้องจองเหล่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ